นี่คือรูปปั้นในท่านผู้ชม รูปปั้นพญานาคเนาะ เพิ่นเฮ็ดอ่าให้คนมาบูชานั่นน่ะน่าจะให้บูชาไปไว้อยู่เฮือนบ่หรือสถานที่ที่เราอยากเอาไปใส่อะไรเนาะ อยู่หน้าทางเข้าวัดคำชะโนด สบายดีเป็นทางการเลยท่านผู้ชมเด้อ สาวยู้ บ้านนา channel เนาะ ก็ยังอยู่ที่ อัน วัดคำชะโนดคือเก่า นั่นคือทางเข้าท่านผู้ชม บ่แม่นทางเข้าทางหน้า ทางเข้าทางข้าง ทางหน้ามันก็อยู่ทางพุ่นอีกเนาะ มาเบิ่งรีวิว หานเพิ่นแกะสลัก โอ้เก่งอีหลีท่านผู้ชม เพิ่นแกะอันนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นนะเพิ่นปั้นอันนี้เป็นงามงามท่านผู้ชม โดยขอถ่ายแน่ งามหลายตอนนี้ก็ขายเสื้อผ้า เสื้อผ้า งาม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  มา ฮอดเฉยเนาะท่านผู้ชมจังหวัดอุดรธานีป๊าด เก่งกล้าสามารถเฉยฮอดเฉยบุญบารมีฮอดถึง ท่านผู้ชมเนาะ มาเลาะถ่ายนี่แหละ มาเลาะถ่ายคลิปถ่ายหยัง ป้ายังไม่มีไผมาเลยท่านผู้ชม นัดกันแล้วมาเจอกันอยู่รถ ยังบ่มีไผมาสาวยูก็สิได้เลาะเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆซะท่านผู้ชมไป ไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าก่อน เจ้าเราจะไปเลาะอีกเนาะ ไปเบิ่งเขาเจ้าก่อน นี่คือสถานที่จอดรถ ทางหลังแล้วบ่แม่นทางหน้าได้เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย อ่าพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ขอมกขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ